ก็คุ้นๆอยู่คนนั้นเคยไปอยู่กับกั้งอ่ะเอ๊ะวะ มาครับผม
เฮ้ยตั้มทำไมเหงื่อเยอะอย่างเงี้ย ไอ้บ้า จิ้มกันเข้าไปจิ้มกันเข้าไป เค็มไหมครับ
ครับผม วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราสนุกมาก เดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมกันด้วยวันนี้นะครับเราจะมีเล่นเกมและแจกของรางวัลกับ
เดี๋ยว
แฟนๆทุกคน
หายใจก่อน
คุณก็รู้ว่าผมหายใจไม่ทันยืนทำอะไรข้างหลังอ่ะไม่ขึ้นมาช่วยกันอ่ะ
เขาบอกไม่ให้ขึ้น
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับบอกแล้วไง เด็ดจริงๆครับคนนี้ขอเสียงปรบมือให้ตั้มเลยแล้ว อย่างที่ตั้มบอกไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีการแจกรางวัลด้วยนะครับแล้วก็
ตัวดีจริง
แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้
ช่วงไหนครับ
จะเป็นช่วงสุดท้ายหลังเราเลิกร้องแล้ว
เหนื่อยไหม
ฮะไม่เหนื่อยแต่ไม่เหมือนเดิมมา
ยังไง
ไปฟังเพลงต่อไปดีกว่าเพลงต่อไปเนี่ยวันนี้ผมบอกว่าเอ๊ะผมมากับชาวล็อกผมจะร้องเพลงได้เหรอวันนี้
อ๋อ
คุณดูเมื่อกี้ผมวางลุกผมไว้อย่างโจ๊ะผมต้องมาร้องร็อกกับพวกคุณเนี่ย
เดี๋ยว มันล็อกอะไรดูการแต่งตัวซะก่อนนี่
ถามตรง
ชาวล็อกที่ไหนเขาแต่งแบบนี้
บ้านน้ำท่วมเหรอ
เกือบแล้วฝนตก
มาร้องดีกว่าแล้วมาดูดีกว่าว่า
นะ
ไอ้โจ๊กเมื่อกี้เนี่ยมันจะเหมือนร้องเพลงนี้ไหมไปพร้อมกันกับคุกเข่าครับผม
โอเคฮะ แล้วถอยหลังทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนใครร้องก่อนนะจำไม่ได้ ใครร้องก่อนอ่ะ ครับ
คุณช่วยดิ
เธอเพิ่งทิ้งฉันไป
ล็อกไม่ถนัด
เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
ฉันรักเธอ มากมายเท่าไรเธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวเรา
ยังไง
กอดขาเธอเอาไว้เป็นน้ำสองมือที่กราบของเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจแต่ถ้าดูเธอยังรักยังห่วงใยและเธอที่ของเรายังพอมีความหวังได้โปรดอย่าจากฉันไป
มือมา ไป
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ล็อกทำยังไงอ่ะ อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม ได้ป่ะ
ล็อกไปล็อกไป
ฉันผิดไป
ยังไงต่อล่ะ
แต่ไม่ได้ตั้งใจ ตกเหตุที่ฉันผิดพลั้งตั้งใจไม่มีอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ Yeah ฉันได้ไป
มาดีไปทุกคนเลย
ฉันกำลังขอร้องวอนวอนแต่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดกายเธอเอาไว้ น้องต้องมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจและเธอรู้เธอยังรักยังห่วงใยในเธอที่ต้องรักยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจลอยลอยเลี่ยไป และหากว่าฉันยังมีความหวังจะขอทำเพื่อเธอในหัวใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ก็ใจรับที่นะครับผม ใช่ใช่ใช่ข้างหน้าข้างหน้ามา ใช่ใช่ใช่ อย่าลืมมาเที่ยวกันที่นี่ได้ บอกต่อๆกันด้วย ช่วยกันร้องดังๆเลย one two three
ฉันกำลังจะ ทิ้งตัวลงคุก
ด้านบนด้านบนมันคงไม่มีประโยชน์ และเธอรู้ใจรักยังห่วงใยและเธอที่ของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนก็อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดกายเธอเอาไว้มันน้องสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่เธอรู้ใจรักยังห่วงใยและเธอที่ของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ตั้ม
ฮะ
มานี่
ไม่ใช่เวทีเดอะสตาร์นะเว้ย
เห็นชาวล็อกเขาชอบทำอะ
ยังไงฮะ
ทำไม
เขาชอบทำแบบนี้
มันคืออะไรมันคืออะไรอันนี้คืออะไร
ไม่รู้เขาทำทำไมไม่รู้
ไปดูที่ไหนมา
ฮะ
ดูที่ไหนมา
ดูที่คุณ เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่มีไม่มีไม่มี
ของดิวก็ต้องอย่างนี้ นะครับจบไปแล้วนะสำหรับเพลงคุกเข่าและตั้มก็ได้คุกเข่าไปแล้วนะครับ แล้วไม่นอนไปเลยนะครับเมื่อกี้
ฮะผมยังไม่ง่วงครับผม
แล้วลงเวทีไปอย่างนี้นะครับพวกเราก็ตกใจนะฮะ
อันนี้คือของรางวัลของผม
อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ
อ่าฮะ
ทีมงานช่วยเก็บให้ผมด้วยครับผม อ้าวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตุ๊กตาตอนนี้มันดำเหมือนตอนนี้ตั้มขาวแล้วนะครับช่วยเปลี่ยนหน่อยครับ
มัน
อันนี้คืออะไรครับ
ผมยอมรับ
ปากมืดมากเลยฮะ
อันนี้เป็นผมแต่หัวใจน่ะเป็นของคุณครับ
เดี๋ยว อันนี้คือเอาให้ใช่ไหมครับอ๋อ มาแล้วไหม
พอเลย
อ่ะเดี๋ยวยังมีอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับก่อนที่เราจะจากกัน
เป็นเพลงความหมายดีๆ
แต่ยังไม่หมดนะครับอย่างที่ตั้มบอกไว้ยังมีเกมให้เราเล่นกันอีกนะครับ
ครับ
พร้อมหรือเปล่าเตรียมบัตรประชาชนไว้ให้ดีๆนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
คนไทยหรือเปล่าฮะ
เล่นเกมหรือทำพาสปอร์ตเหรอ
อะไรนะ
เล่นเกมหรือทำพาสปอร์ตมาเตรียมบัตรประชาชน
ตั้มอะไร
ต้องมีนิดนึงต้องมีนิดนึง
พอแล้ว
อะไรที่ไม่ฮาก็พยายามให้ผ่านไป
เนาะผ่านไป
อ่ะเพลงต่อไปครับผมเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆอยากจะมอบให้ทุกคนในวันนี้นะครับจากใจพวกเรา3คนที่ไม่จริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้เจอกันวันนี้มาเจอกันก็เลยอยากจะมอบเพลงนี้ให้กันและกันด้วยแล้วก็ให้ทุกคนด้วย
ครับ ครับ เดี๋ยว ยืนนิ่งๆ
ตั้มให้พี่พูดบ้างเถอะ
เชิญครับผม
ไม่พูดบ้างแต่รักสุดใจเลยฮะ พอแล้วครับพอแล้วครับไปฟังเพลงดีกว่าฮะ
เราดูพูดมากและรักน้อยเลยอ่ะจริงๆแล้ว เมื่อ
เวอร์ชันนี้มา
ทำให้ฉันเข้าใจ ในคำว่ารักที่มันหายไป หายไปจากใจมันนานแสนนาน
เธอทำให้ฉันเข้าสุข ยังมีหนึ่งคนอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าตัวฉันจะเป็นเช่นไร
เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่นหนึ่งเดียวที่ฉันมี
ไม่ว่าสิ่งไรแค่ไหนจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
เพราะว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนนี่ไงแต่ว่าใจฉัน
มันจะยังเหมือนเดิ ไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าหัวใจ
ของเธอ
ขอเสียงด้านนี้หน่อยฮะ
ยังไง
ขอเสียงด้านหลังหน่อยฮะ
โอ้โห
อะไรที่ฉันพลาดไป กับสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทำให้เธอต้องมีน้ำตา ต่อจากวันนี้ทุกอย่าง
จะไม่ให้เป็นอย่างที่แล้วมา
ไม่เป็นแล้วนะไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้ว
สัญญากับเธอด้วยหัวใจ
เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่น หนึ่งเดียวที่ฉันมี ไม่ว่า จะ
รักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่หัวใจฉันมันจะยังเหมือนเดิม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าหัวใจ ของเธอ
สุดท้ายแล้วช่วยร้องดังๆได้ไหมครับไอ้
ไม่ว่าจะมีดาวไหนจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ว่า10 11จะมา แต่
12 13ก็มา
มันจะยังเหมือนเดิม
ใช่ไหม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ
มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าหัวใจ ของเธอ โอ้แอดดิบเข้ามากนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเสียงกรี๊ด
ครับมาแล้ว
ครับผ
แล้ว
ขอบคุณ
ฮะ
พวกคุณสองคนด้วย
โอเคครับกลับกันเถอะครับดิว
นะและ ครับผมและต่อไปก็เป็นเกมครับผมเกมที่เราพูดกันไว้
ว่า แล้วต่อไปโอเคครับ
ขอบคุณมากครับผม
ของดิวเขา
เอาเหรอ
ตั้มอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะมีเกมขึ้นมาเล่นกันนะฮะใครเตรียมบัตรประชาชนไว้แล้วบ้างครับ
ครับ
มีไหมฮะ
ตั้ม
ไม่มีค่ะหนูเป็นต่างดาวค่ะ
เช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
โอ้
ที่มือพี่
โอ้ไม่ค่อยมีเหงื่อนะ
เราเป็นคนไม่ค่อยมีเหงื่อนะฮะ
พอแล้วไก่เช็ดเหงื่อเนี่ย
นะครับยังไงครับ
เดี๋ยวเราไปเล่นเกม
โอ้
ตั้มตอนนี้
ครับผม
เอาจริงเหรอ
นะถึง
เราจะมาเล่นเกมแล้วพี่
เล่นเกมแล้วมีของรางวัล
มีของรางวัลนะครับซึ่ง
8 ชิ้นนั่นเองนะฮะ8ใช่ไหม8ครับ
เราจะมีผู้โชคดีขึ้นมา8คน
8 คนนะครับ
8คนนี้นะครับผมเราจะมีคำถามถามไปอย่าเรียกว่าเป็นคำถามเรียกว่าเป็นดวงของคนนั่นแหละที่จะได้ไปนะครับผม
ถูกต้องนะฮะ
ครับผม
ซึ่งมันก็มีความสัมพันธ์กับเราด้วย
ฮะ
ยังไงครับตั้ม
เรามาเริ่มที่อันแรกกันก่อน
ยังไงครับ
ว่า
ใครในนี้ที่เกิดวันที่14ธันวาคมวันเกิดวันเดียวกับผมบ้างครับ
อย่ามั่วนะครับอย่ามั่วนะฮะ
14
เราต้อง
ดูบัตรประชาชนเลยนะฮะ
โอ้โหยกมือกันนาวเลยครับผม
ตั้มพี่ว่าไม่มีใครอยากเกิดวันนี้กับตั้มแน่เลยอะ
งั้น
ยังไง
ใครเกิดวันที่1กรกฎาคมบ้างครับผม
มันยากไปไหมตั้ม
ยากไปเหรอ
อ่ะ
เอางี้ดีกว่า บัตรประชาชนของใครลงท้ายด้วยเลข8ครับ เลข8อ่ะใครมีเลข 8ขึ้นมาบนเวทีใครมีเลข8
ออกมาเลยออกมาเลยออกเลย
ออกมาเลยครับ
ขึ้นมาบนเวที
ลงมาเลยครับขึ้นมาเลยฮะขึ้นมาเลยมี3คนใช่ไหมครับลงท้ายด้วยเลข8นะฮะ
ใครมีเลข 8ขึ้นมาบนเวทีครับผม ดีแล้ว
บางคนก็จำไม่ได้นะรีบเอาขึ้นมานะครับเหมือนผมก็จำเลขตัวเองไม่ได้
ขึ้นมาเลยครับ 3 คนแล้วนะฮะ
เอาขึ้นมาเลยฮะ
มา
เอาเลขต่อไป
ครับ โอ้โห
เลขต่อไป
คุณอ้นน่าตกใจมากขึ้นมานี่ผู้หญิงล้วนเลยครับผม
ฮะ
ผู้หญิงล้วนเลย เธอแฟนคลับใครอ่ะ มองก็รู้แล้วเนี่ยฟ้ามา3ดวงเชียว
เดี๋ยวชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ โน้ตอุ๊ยอยากเปลี่ยนชื่อเป็นกุญแจซอนเลยอ่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
ลืมจำอายุไม่ได้
อ่ะถามคำถามเดียวจบเลยพ่อกับแม่ใครรู้ก่อน
ฮะ
ครับเมื่อวานน้องคุณ
โอเคไม่
สี่คนแล้ว 4 คนแล้วตอนนี้4คนแล้วครับผม4 คนแล้ว
ตีก่อนแล้ว อันเลขต่อไปนะฮะ
ใคร เอาแบบจิ้นจิ้นบ้างดีกว่าจิ้นจิ้น
อ่ะ
ใครเกิดวันที่27บ้างครับผม
โอ้โห26
27ครับ 27
27 นะฮะ จริงเหรอครับ อ่ะขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
โอเค มาแล้วครับ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับคนที่ขึ้นมาแล้วนี้
27 ขึ้นมา
ไม่แน่นะฮะอาจจะไม่ได้รางวัลนะครับ
6คนแล้ว
6แล้ว
ต่อไปฮะ
อันต่อไป
ยังไง
21 2 4 6มีไหมครับ
เหลือใครอีก
27ฮะขึ้นยังไงเดี๋ยวผมไปรับครับผม
ครับ
เฮ้ยเกรงใจน้องเขาบ้างนะ
ถามว่าขึ้นยังไง
แฟนคลับอ้นเหรอ
เขาบอกว่าถามว่าขึ้นยังไง
ถามว่าขึ้นยังไงก็ไปรับเขาหน่อยเขาไม่รู้
ไปขึ้นให้เขา เฮ้ยกี่คนแล้วกี่คนแล้วกี่คนแล้ว
ผมก็ไม่ได้มีอะไรที่คิดแบบนั้นเลย
นะ
2 4 6 8 คนครบแล้วครับผม
ครบแล้วครับผม
8 คนครบแล้วนะครับ
อุ้ยตาย 28เลยยังไม่ออกเลยแต่ก็ออกทุกงวดออกทุกงวดแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาถูกงวดรวยแล้วรวยแล้ว
นี่คือผู้ที่โชคดี8คนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลให้
เอาได้8 คนแล้วเหรอ
ครบแล้วครับครบแล้วครับ
อ๋อ
ในของรางวัลครับผม
เรายังตามไม่ทันเลย
เช็คบัตรประชาชนหน่อยครับ
โอ้ เข้าไม่ได้นะฮะไม่ถึง20นะครับ ฮะ อันนี้ ตามฝั่งนู้นเลขอะไร
พี่ถามว่าอะไรอ๋อ27 27
นะ
ถูกต้องครับโอ้ยเกิด28 บ้านจิ้นเนี่ย
วันนี้ วันยิบ กรกฎานะครับอันนี้27 2 คนถูกต้องครับ
นี่เลข 8 ครับผมเลข 8 ครับเลข27ครับผม
อย่าปิดรูปเลยครับผมโชว์รูปได้ฮะอย่าอายเลยครับ
เลข 8 โอเคครบครับผมแจกของรางวัลเลยฮะ เชิญรับของรางวัลด้านล่างนะครับผม
มาฮะ ขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยครับ
ขอจับมือทุกคนเลยครับคุณช่างโชคดีมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ
ตั้มล้างมือยังวะ
ฮะ
ตั้มล้างมือยัง
คุณไปล้างมือยัง
ผมจะไม่ล้างไป3 เดือนอ่ะ
โอ้โห
โอเค
เอาครับแล้วก็ในวันนี้นะฮะพวกเราทั้ง3คนนะครับตั้มอ้นแล้วก็ดิวนะฮะ นานมาแล้วนะครับที่เราไม่ได้ออกงานอย่างนี้ด้วยกันนะครับคิดถึงผมไหม
ครับ
ผมถามเขา
ผมก็คิดถึงคุณแล้วก็คิดถึงแฟนคลับคุณด้วย
รักไหม
ฮะ
รักไหม
ผมรักคุณแล้วก็รักแฟนคลับคุณด้วย
โอเคนะฮะเดี๋ยว
โอเค
รักดิวไหม
ดิวก็รัก
กอดดิวให้ดูหน่อย
ตั้ม
แล้วในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่นี่นะครับ
โอเค ครับ
ที่ไหน
อะไรเนี่ยเดอะเซนต์ปิ่นเกล้าครับผม
ขอบคุณเซนปิ่นเกล้าด้วยนะครับที่วันนี้ได้ให้พวกเราฮะ
ครับผม ทุกคนพูดให้เต็มหน่อย Grand Opening นะครับ
แกนไปนิ่ง นะครับ
Grand Opening The Sense ปิ่นเกล้า
The Sense ปิ่นเกล้านะครับผม
ขอให้ที่นี่นะครับเจริญรุ่งเรืองมีคนเดินเยอะๆและขอให้อยู่คู่กับชาวปิ่นเกล้าไปหลายๆปีและพวกเราจะมาอุดหนุนครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
พี่นุ้ยครับพี่นุ้ยฮะ
ตามอ้นดิวฮะเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีคุณ
ยังไม่ไปหรอ
อย่าเพิ่งไปสิ
อ๋อ
อยู่ด้วยกันก่อนสิ
ได้ครับได้
นี่แฟนผม
โอ้ย คุณพูดดีๆนะฮะ
แล้วแต่คุณเลยฮะ
คุณ พูดอย่างนี้นุ้ยเสียหายนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ยังเสียหายอะไรอีกอะไรเจ๊เป็นอะไรมาฮะ
วันนี้
นี่กีตั้งแต่เริ่มงานตอนนี้ยังมีเสียงอยู่เหรอฮะคุณ
ครับผม
แฟนคลับเธอ
แฟนคลับผมครับ
โอ้โหเหงื่อแตกไปหมดแล้วอะไรวะเดี๋ยวกันสิเอาทิชชู่ให้เขาหน่อยสิฮะคุณ
ไม่เอาเลย
ขอที่ช่วยตั้มด้วยครับไม่งั้นก็เป็นพวกพักที่ลงที่เลี้ยวเลยครับ นะฮะ
ดิว ซับอะไรเล่า
ซับให้ดิวเลยซับไหม
ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนชอบแบบชุ่มๆ
คุณคนน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
เหงื่อหมายถึงเหงื่อ
เหงื่อ คิดอะไรนะครับ
คือน้ำเหงื่อคือน้ำไหมฮะใช่ใช่ไหม
ที่นี่เด็กเยอะครับพี่นุ้ยเด็กเยอะเด็กเยอะ
แหม ดูพี่นุ้ยหิวน้ำนะครับสักแก้วไหมครับพี่
นี่อย่าเพิ่งไปอะไรเจ๊ เจ๊ดูฟินอยู่คนเดียวฟินไหมจ๊ะ สุดไหมฮะ สุดนะฮะ
อะไรครับสุด
ที่จะบอกทุกท่านก็คือนี่แค่ผ่านไปแค่ครึ่งโชว์เท่านั้น
ฮะ จริงๆครับเรามีแบ่งเป็นครึ่งหลังด้วยนะฮะ
เดี๋ยววันนี้นะครับโชว์ครึ่งหลังจะเป็นพี่นุ้ยร้อง10 เพลงครับผม
ถูกต้องครับ ดูไหมดูไหม เอาแล้วไง
พี่ไม่ต้อง spoil กันก็ได้นะ จะกลับบ้านกันอยู่แล้วนะพี่นะนี่เดี๋ยว3คนอยู่กับเราก่อนเพราะยังมีของแจกอีก
ยังมีอีกเหรอครับ
ครับ
เพราะว่าคนที่ร่วมเล่นเกมกับเราตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
ถ่ายรูปจุดไหนก็ได้นะฮะและ #TheSense ปิ่นเกล้าคุณมีโอกาสได้รับของรางวัลนะฮะ voucher จากสถานเสริมความงาม PKL Clinic มูลค่า 2,500 บาท และ voucher รับประทานอาหารญี่ปุ่นจากร้านคาสะมูลค่า 500 บาททั้งหมดรวมเป็น 3,000 บาทมีกี่รางวัลนะฮะมีกี่รางวัลฮะ กี่คน 5 รางวัล
5 รางวัลนะครับ5รางวัล
ทุกคนดูไปที่จอด้านซ้ายมือฮะ
ครับ
ดูฮะขวามือของทุกคนรูปใครที่ขึ้นอยู่ ให้มารับรางวัลที่ด้านข้างเวทีครับ
ยังอยู่หรือเปล่าครับคุณท่านนี้ครับผม
คนแรกฮะ นะฮะ อยู่ไหมฮะหรือเคยเห็นเขาไหมพี่ เคยเห็นไหม เนี่ยคุณนั้นคุณตาบ้างไหมพี่ มีไหมฮะ ไม่คุ้นเลยเหรอฮะ ไม่คุ้นเห็นใช่ไหมพี่ เห็นนั่งหลังพี่ใช่ไหม เจอใช่ไหมพี่เขาหายไปไหนละ
จำด้วย
ไม่รู้ใช่ไหมมีใครเจอไหมฮะ
อ้าว เดี๋ยวนะนี่ประกาศรางวัลหรือตามหาคนหายเนี่ย โอ้โหระทึกแบบ
เขาได้รางวัลใหญ่
อ๋อรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่
เขาได้รางวัลใหญ่
อืม
ก็อยากจะให้เข้ามารับข้างเวที
ครับ
นะฮะรูปถัดไปฮะใครจะได้คนที่สองนี่
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ไม่เห็นน่ะ
นี่รูปนี้เห็นไหมฮะ
อ๋อคนเสื้อขาวที่นั่งหันหน้าไปทางนู้นน่ะเหรอใช่ไหม
โว้ยคนข้างหน้าสิคุณ
หลายๆคนอาจจะอายนะครับไม่ต้องอายนะครับ
อ๋อชุดแดง ไม่ชุดแดงผมเห็นอยู่ในร้านอาหารเมื่อกี้นี้
เหรอฮะ
ใช่ใช่ชุดแดงไป
อ๋อครับ
น่าจะชื่อคุณอะไรฮะ
แล้ว
อ๋อ
ชื่ออะไรเธอจะอ่านว่าอะไร
ผมเห็น
อ่านว่าอะไร
ใครที่มองเห็นช่วยอ่านให้ผมหน่อยได้ไหมครับมอง
คุณ เพชราคุณเพชรา
เพชรา
เพชรรา
เพชรา
นะครับ
คุณเพชรราอยู่ไหมครับ
นะฮะ ยินดีด้วยนะฮะคุณได้รับรางวัลนะคะคนที่สองนะฮะ
ครับ
ครับ
รูปต่อไปมาเลยฮะรูปต่อไปมา
คุณ
Black Cat Kaiser
แบ็คแคท
อยู่ไหมฮะอยู่ไหมฮะไม่แต่แล้ว
เฮ้ย
มียิงกันคุณ
ไม่ใช
หลบ่
โอ้โห
ฮะ เสียงอะไร
เนี่ย ไอ้ใครยิงกันไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเนี่ยจะยิงพี่แล้วเนี่ยนะ
ก็จะเห็นได้ยินเสียงดังๆอ่ะถ้าอยู่มารับรางวัลข้างเวทีนะฮะภาพต่อไปครับ ภาพเอ็มซ่าซ่าซ่า
อ๋อ
อะไร
อะไร
คุณบินละแบบินละบองบินละบอลอะไรเนี่ย
เบียร์ระบอน เบียร์ระบอน เอ๊ะจะ
เบียร์บอล
เบียร์ระบอด
เบียร์บรอน Yeah you know beer broad
ฮะ ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะ
Yeah เบียร์บรอน
เบียร์บอร์ดนั่นเอง
Yeah
เบียร์บอด
ฮะ
โอเคอ่ะคนสุดท้ายครับคนสุดท้าย
ไม่ระวังตกระวังตกไม่เป็นไรครับ
คุณบิวบิวพี คุณบิวพี มีอยู่ในนี้บ้างไหมฮะ
บิวพีครับผม
มีไหมฮะ ไม่มีนะครับ
โอ้โหผู้โชคดีนะครับ
เราจะทำบันทึกประจำวันนะฮะไว้ที่สน.ปิ่นเกล้า
ไม่ใช่ ไม่ได้หายไม่ได้หาย ผู้โชคดีแต่ยังดีไม่สุดไงยังไม่อยู่
นะเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่นะครับ
เอาเป็นว่าถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะฮะมาดูภาพได้เดี๋ยวภาพจะรันตลอดเวลาเพราะว่าที่นี่เปิด
ครับ
24 ชั่วโมง
เปิด24 ชั่วโมงเลยฮะ
จะรันอย่างนี้ทั้งหมดอีก 39 วัน
โอ
โอ้
้
โอ้ทำไมเรา
แล้วพี่นุ้ยก็จะจัดที่นี่39
ห้ามฉันสิว่าแค่นี้พอ
วันใช่ไหมฮะ
ผมตอนนี้ผมแยกไม่ออกแล้วว่าระหว่างจริงจังกับแบบล้อเล่นเนี่ยตอนนี้ คืออะไร
เอาล่ะปรบมือกับท่านผู้โชคดีหน่อยนะฮะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยตั้มอ้นดิว
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
เมื่อกี้ทำไมนะนานๆจะเจอโคจรมาเจอกันสักทีครับผมเพราะว่าอะไรฮะ
ใช่ครับผม ต่างคนต่างอยู่บ้านครับ
เพราะว่า เราทำงาน เองก็อยู่บ้านเป็นคนเดียวแล้วกันข้าก็ยังต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไง อยู่บ้านไปก่อนเนาะ
มีใครจะมอบอะไรให้ไหมฮะนี่เห็นไหมคุณพี่รออยู่
นี่
นะครับนี่
นะครับ
ให้ใครให้ใคร
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
ให้ตั้ม
ให้ตั้มนะครับ ฮะ
มีใครจะมอบอะไรให้อีกไหมฮะ อะไรจ๊ะ ใจ
เอามีหัวใจ
ใจ ใจ
เฮ้ยเธอหัวใจเราให้เธอไปแล้วเธอจะคืนเราเหรอ
อ๋อ
ได้ไม่เอาดิ
คนนี้ชื่อกาฟิล คนนี้ชื่อกาฟิล
กาฟิลไอเนี่ย
ขึ้นมารับรางวัลแล้วฮะ
กาฝาก
กับ
คนเนี้ย
กำฝากอะไรหล่อขนาดนี้ มานี่
เอาล่ะวันนี้เต็มอิ่มนะฮะแล้วยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะ The Sense ปิ่นเกล้า
ครับใช่แล้วฮะ
ทั้ง 3ท่านฮะ
ครับผม
ฝากอะไรกับแฟนๆนิดนึง
ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการช้อปปิ้งวันนี้นะครับผมและใครนะครับที่รู้สึกว่าโอ้ยชื่นชอบที่นี่ก็
ครับ
ฮะ
แนะนำไปบอกเพื่อนๆว่าเดอะเซนต์ปิ่นเกล้าที่เขาเปิดแล้ว
ใช่
ฮะ
นะครับผมแล้วก็มีสถานที่ที่มอบความสุขให้คุณได้หลายแห่งมากๆ
แล้วฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นมากมายไปหมดฮะ
จุดไหน จุดไหนวะ
จุดไหน
จุดนี้แหละ
จุดนี้จุดนี้
นะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดอะเซนต์ปิ่นเกล้ามาเดินกันบ่อยๆและขอเดอะเซนต์ปิ่นเกล้าจงเจริญครับผม
ครับผม และทั้งหมดนี้ครับ
ตั้มฮะ
ผมขอก๊อปคำพูดตั้มทุกอย่างนะฮะ
ขอก๊อปกับผมทุกอย่าง คุณดูเป็นคนมีความคิดมากครับผม
มันก็
เพราะว่าผมไม่ได้พูดเลยฮะให้คนพูด
นี่
ให้หน่อยครับให้ดิวพูดหน่อยครับ
ให้ดิวพูดหน่อย
ให้ดิวฝากอะไรให้กับแฟนๆ
ดิวหรือให้ดิวปิดดีเอาอ้นก่อนดีไหม
ไม่ โอนก่อน
เอาอ้นก่อน
ครับอ้นก็ขอบคุณที่นี่ด้วยนะครับ
อะไรจ๊ะ
The Sense นะครับก็ที่ให้พวกเรามาสร้างความสนุกสนานให้กับทุกๆคนที่นี่นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รถติดมาหาพวกเรานะครับขอบคุณมากเลยจริงๆนะฮะขอบคุณป้ายไฟทุกบ้านเลยนะครับที่มายกให้เรานะฮะแล้วก็ฝากบอกต่อทุกๆคนด้วยครับว่า The Sense เปิดแล้วนะครับขอบคุณครับ
อ้นฮะ
ครับผม
คนสุดท้ายฮะทุกคนหยุดฟังทุกคนหยุดฟัง
ก็ ทุกคนก็พูดกันหมด นะฮะ คือบางทีผมก็จังหวะไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่าผมขอพูดจากใจผมแล้วกันนะฮะวันนี้ผมเห็นทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขนะครับ
เย้
และขอเสียงดังให้กับตั้มอ้นและดิวฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
วันนี้หมดเวลาของนุ้ยแล้วเช่นกันนะฮะฝาก The Sense ปิ่นเกล้าไว้กับทุกท่านด้วยนะฮะ Community Mall ที่ครบครันจริงๆเปิด 24 ชั่วโมงวันนี้เราทั้ง 4 คนลาไปพร้อมๆกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ